ครับสวัสดีนะเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ เรามาดูทางหนีทีไล่ของตลาดของประเทศไทยกันนะครับ SET Index Thailand นะครับ ก็เซตเองยังคงเป็นกรอบของการ sideway ถึง sideway down นะครับตอนนี้ อยู่ในโซนช่วงระหว่างนะครับ 1,600 นะครับถึง 1,665 นะครับถึง 1695 นะครับประมาณโซนนี้เป็นโซนกรอบของการ sideway 1ชุดนะครับชุดที่2คือ 1710 นะครับอาจจะไปถึงหรือไม่ถึงอันนี้ไม่รู้นะครับกรอบโซนบนกับกรอบโซนล่างก็อยู่ 1,650 นะครับ และระยะแก็บที่จะลงมาเหลืออยู่9จุดนะครับถ้าลงมาด้านล่างเหลืออีก20จุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ หลุดโลลงมาด้านล่างแล้วนะ หลุดโลลงมาด้านล่างแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัว ทางหนีทีไล่นะครับตัวที่ลงค่อนข้างลึก ช่วงนี้กันนะครับ SISB นะครับลงมา 5% นะครับ เรามาดูนะครับจากตรงโซนตรงนี้ที่เราดูกันไว้นะครับตอนนี้ถึง target แล้ว คาดว่านะ จุดแนวรับของตัว SISB นะครับก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ 13.2 นะครับเอาอยู่หรือเปล่านะครับถ้าตรงนี้นะครับโซน 13.2 ถึง 12.8 ตรงนี้ถ้ารับไม่อยู่จะอยู่โซนล่างเลยครับคือ 11.2 โซนแถวนี้แหละ มันก็จะได้กลับมาโซนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับตัว SISB นะครับ ตัวถัดไปที่ลงเยอะๆมีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับที่เพื่อนๆที่จะ ดูแนวรับ หรือ หนีนะครับamanah นะครับamanahตอนนี้หลุดโลของแท่งก่อนหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลบ 4.8% นะครับ pattern นั้นเบรกมาค่อนข้างสวยนะครับถ้าแบบนี้ก็มีสิทธิ์กลับลงมา test ที่ตรงนี้ได้เนาะ ก็ยังไม่เสียทรงหรอกนะครับ ดูจุดแนวรับนะครับ มันจะได้โซน volume price ที่ตรงแถวนี้แหละนะครับ585นะครับถ้าหลุด585จะโดนตรงนี้เลยนะครับ 5.55 นะครับประมาณนั้น BE8 นะครับวันนี้ลงมา แรงจนหลุด เทรนขาขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ หลุดมาแล้วนะครับ เวลามันหลุดมันต้องกลับมาสะสมก่อนนะครับ หลุดแล้วหลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วโซนแนวรับอยู่ตรงแถวนี้นะครับ 39.50 ถ้า เอาไม่อยู่นี่คือต้องหยุดเล่นก่อนนะครับโซนแถวนี้เป็นโซนสะสมนะครับจะกลับมาไซด์เวย์ก่อน ต้องรอล่างเลยนะครับ รู้สึกผมจะยกทิ้งไป เยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวหุ้นที่ลงค่อนข้างแรงนะครับ planb ยังคงเป็นอยู่ในกรอบของการไซด์เวย์ขนาดใหญ่อยู่นะครับ753 ถึง 8.60 บาทนะครับสำหรับตัว planb นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ ตอนนี้ทับมือไปก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งเล่นอะไรมากมายครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ